สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องสาวโคราชไกลถิ่นด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้า วันนี้ฉันจะพาทำลูกชิ้นไก่จ้า ขั้นตอนแรกใส่เนื้อไก่ลงไป หนึ่งกิโล เนื้อไก่ทำความสะอาดเรียบร้อยหนึ่งกิโล แล้วก็จิปั่นก่อนเลยจ้ะ ปั่นเนื้อไก่ก่อน ก่อนอื่นเราก็จะมาสมมาผสมส่วนผสมทั้งหมด อัตราส่วนที่ฉันใช้ตวงอันนี้ก็คือช้อนกินข้าวแล้วก็ช้อนชาด้วยพี่น้อง มันก็จะใส่น้ำ ใส่พริกไทยลงไปก่อนพริกไทยสองช้อนสองช้อนโต๊ะพริกไทยสองช้อนโต๊ะ แป้ง แป้งข้าวโพดสี่ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดสี่ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป ผงฟูสองช้อนชาครึ่ง ใส่ลงไป น้ำตาลน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส สองช้อนชา คนไหนมีรสดีก็ใส่รสดีพี่น้องฉันมีผงชูรสวันนี้รสดีฉันหมด เกลือสองช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ คนอัตราส่วนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำน้ำเปล่าเย็นจัดพี่น้องหนึ่งถ้วยตวง คนให้แป้งละลายจักหน่อย ก็เทราดลงไปในไก่เราเลยเทเองที่บด แล้วก็เท ส่วนผสมลงไป เนื้อไก่เราไม่มันปั่นนานเนาะมันไม่ค่อยเย็นฉันจะเพิ่มน้ำแข็งไปได้ ใส่น้ำแข็งไปจักสองสามเนาะก้อนหน่อยๆ พอเราปั่นในสักพักก็จะทยอยเติมอันนี้ลงไปเปิดเอาดีกว่าง่ายดี เราจะเติมส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลย แล้วก็ตักนิดหนึ่งตักขนาดนี้ เอาไปใส่ไมโครเวฟใส่ไมโครเวฟ หนึ่งนาที แล้วก็มาชิมดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าขาดรสชาติอะไรก็ค่อยเติมไป แห้งกรอบ รสชาติพอดี อืม เสร็จแล้วเราก็ซีนถุงไว้ เอาไปใส่ช่องฟิตไว้ชั่วโมงนึง หนึ่งชั่วโมง เรามาดูกัน แล้วก็แช่ไก่ไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ คราวนี้เราก็มาจิมาตะล่อม ตะล่อมเนื้อไก่ของเรา ใช้มือดีกว่าเนาะ อะไรก็ไม่ดีเท่ามือดอกเนาะ อันนี้ล้างมือสะอาดแล้วเด้อ ฉันล้างมือสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง ฉันก็นวดได้ประมาณ สิบนาทีแล้วจ้ะฉันจะพอแล้วพี่น้อง พอให้ไก่มันเสร็จตัวเนาะมันไปแช่เย็นมาเย็นเย็นมือ ไก่ไปแช่เย็นมาเย็นมือมากๆพอละ รอน้ำร้อนเดือด เสร็จแล้ว ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วพลานพลาน ลดไฟให้อ่อนลงให้จนมันน้ำนิ่งยังค่อยเอาไก่ใส่พี่น้องค่อยปั้นลูกชิ้นลงรอให้น้ำนิ่งก่อนแป๊บนึง อันนี้น้ำเย็นน้ำเย็นจัดเอาไว้ล้างช้อนแล้วก็จุ่มมือพี่น้อง จุ่มมือเองล้าง แล้วก็ช้อนจุ่มน้ำเรื่อยๆ แล้วก็ปั้นเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวฉันจะทิ้งเอาไว้จักยี่สิบนาที ให้เนื้อสีชมพูมันนี่มันสุกเลยเดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้ะ แล้วก็มาเช็คดูจ้า ว่ามันมีมีมีสีชมพูแล้วพี่น้องก็ดูเอาเด้อ ถ้ามันมีสีชมพูอยู่เองก็ต้มไปก่อนอีกสักพักอันนี้ไม่เห็นมี คนดูดู ลูกชิ้นกับน้ำแข็งดา แล้วก็ตักใส่เลยสุกแล้ว เช็คดูก็ได้มันจะแข็งๆหรอก สุกแล้ว ตักนอกน้ำเย็นทิ้งเอาไว้เลย ตักนอกน้ำเย็นทิ้งเอาไว้ นี่เราก็แช่ไว้ทำไว้แบบนี้เด้อพี่น้องจนกว่าว่าลูกชิ้นของเรามันจะจมลงแสดงว่ามันเย็นแล้วอิ่มตัวแล้ว รอเลย เสร็จแล้ว ลูกชิ้น เด้งเด้งไหม จีบดู แล้วก็ทอดเสร็จแล้วนี่ มาพี่น้องมาเด้อกินลูกชิ้นทอดนำกันจ้า เสร็จแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อมากินลูกชิ้นนำกัน ลูกชิ้นไก่ ยั่วๆกว่าจีแล้ว เอาจนไหวเหี่ยวเมื่อ น้ำจิ้ม สไตล์บ้านสาวโคราชทำเองบ้านฉันทำแบบนี้แหละ แต่บ้านฉันไม่มีถั่วดินฉันก็ใส่ อืม อร่อยฟินเวอร์ กดที่เรียกพี่น้องเออ ทอดเอาจนบาก เหนียวหมด น้ำจิ้มไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อืม อร่อย และแล้วฉันก็ขอจบคลิปไปแค่เท่านี้เลยค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะ บ๊ายบาย